ตอนนี้เราก็จะมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องพักเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ถึงแล้วใช่ไหมลูก อ้าว น้องซอน เป็นไงบ้าง
ตอนนี้เราก็ถึงห้องแล้วค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูที่นอนกันค่ะนี่ค่ะที่นอนมันเป็นแบบนี้ นุ่มจังเลย อุ้ยน่ากินมากกินหอม
เอาแมสออกด้วยค่ะ
กินหอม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 
สปาเกตตี้ของน้องซอนค่ะ
กินหอมมากเลยค่ะ โอ้อันนี้ปูอัดนะคะ
ว้าวมีปูอัดด้วย
อันนี้ของใครเนี่ยคะ
พ่อแล้วมันมีอะไรของแม่ที่แม่ซื้อมา นี่ของแม่
อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยไม้
นี่ไม่เว็บเหรอ
ไม่อันนั้นกินเย็นได้
อ๋อนี่เขาก็ไม่เว็บให้เหรอ
อันนี้
เออเนี่ยแม่ปกติเขาไม่เวฟเหรอในไมโครเวฟเธอบอก
นี่ไง
อ๋อ เวฟก็ได้เธอเวฟให้หน่อยดิ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ที่ฉันไม่เอาขาตั้งกล้องมา
แม่แกะให้หนูหน่อยแม่จ๋าแกะให้หนูหน่อย
ร้อนใช่ไหม
ใช่ โอ้ร้อนมาก
บริการเพิ่มไหมเนี่ย
น่าจะกินนะ แล้วก็น่าจะแพงอยู่นะ
แม่หนูกิน อะไร แม่หนูเอาน้ำออกมากินนะ
ก็นี่ไงพ่อเอามาอยู่นะ
อ๋อว่าเช็คอินแล้วออกเลย ต้องไปเอาบัตรประชาชนก่อน
เขาเรียกเช็คเอาท์เปล่าเธอ
เออเช็คเอา
อุ้ยน่ากินอ่ะ อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่ามันเป็นยังไง อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะทุกคน สีสันของเขา โอ้โห
สำเร็จอ่ะ
อย่าทำเลอะนะลูก ทิชชู่เราก็ไม่ได้ซื้อมา
แม่หนูแก แต่ทีนี้เรากินกันเลยนะคะ
ขอชิมก่อนนะคะทุกคน
มีซอสมะเขือเทศไหมคะ อันนี้คือซอสอะไรคะ
มีปลาด้วย
เฮ้ย ไปเราเข้าไปกันเถอะ
ไม่ต้องบน
นี่ไง
ไปตรงไหนดี
ทางนี้
ไปดูทุกที่แหละใช่ไหมคะ
ข้างบน
เดี๋ยวเราจะไปเดินขึ้นไปดูนะคะ เขาบอกว่าโขดหินมันมีหินแหลมๆ เขาบอกว่าอย่าไปเล่นนะ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ
ทำไมสนามอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอ้อันนี้ห้องแบบเหมือน private เลยเนาะ ไปพาลูกมานี่ ตอนอย่าวิ่งสิ ไปตรงนี้
ไปตรงนี้ไม่ใช่หรอเมื่อกี้หนูเห็นสนามตรงนั้น ทำไมอ่ะ
เดินไปดูดิเดินไปดูดิแม่ปวดฉี่ละ
ไปทางนี้เนี่ยน้ำอยู่ทางนี้
นี่เขาเล่นกันอยู่ตรงนี้ลูกนี่
แม่เขาบอกว่าห้ามนำอาหารเข้ามา
โอ้ดูรีบๆกิน เดี๋ยวพ่อเขาพากลับไม่ได้เล่นหรอก ไปเดินเข้าไปน่ะ ไปเข้าไปเลย ลีลาเยอะเดี๋ยวไม่ได้เล่นน่ะ
นั่งกินกันตรงนี้ให้หมดก่อน
เนี่ยว่ายไปดูปลาเนี่ยเห็นปะ
นั่งกินให้หมดก่อน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพ่อกับลูกใส่ชุดอะไรกันนะคะ โอ้ยตรงนี้ดีเลยเนาะใกล้ดี เซฮายหน่อยค่ะ ไปค่ะเดินไปเลยค่ะ
ไม่ต้องใส่หมวกได้ไหมอ่ะ ถ้าจ๋าไม่ต้องใส่หมวกได้ไหม
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
เขาจะเอาผมเข้านี่
หนูทานเสร็จ
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ
แม่หนูไปถอดรอง
พ่องั้นพ่อไปเอากระเป๋ามาไป
private ดิ
นี่ไงนั่งนี่ก็ได้เนี่ย
ให้พ่อมายังเฮ้ยมันมีมาถึง มันมีตรงนี้อีกนะ เฮ้ยตรงนี้มีเด็กเยอะอะ ว้าวตรงนี้แบบว่ามีเด็กเยอะมาก
ก็มันมีสไลเดอร์
เออ เอาไงหนูอยากเล่นสไลเดอร์หรือหนูจะเล่นนะ
เล่น
มันลึกไหมเธอ
ไม่ลึก
อ๋อ
ประมาณค
คอพี่ซันหรือคอลูก
อเรานี่แหละ
อยากไปเล่นตรงนั้นมันมีสไลเดอร์อะ
แต่เด็กเยอะไงลูก ถ้าเด็กเยอะแล้วหนูก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอก กว่าจะถึงคิวหนู
แต่ว่าหนูไม่อยากเล่นสายยาง ใช่ใหญ่เลย
โอ้ เก่งจังเลยอ่ะ ดูดูดูเพื่อนนี่น่ะ โอ้
ไปต่อไหม ไปที่สีฟ้า ดำน้ำไหมดำน้ำไหม
ไปนั่งเลยไหม
เอาดำน้ำ ไป
กลับเหอะถ้างั้นน่ะ
ดูปะการังใต้น้ำดิ อุ้ยหนาวแล้วอุ้ยหนาวแล้วสงสัยขึ้นแล้วอ่ะขึ้นก่อนขึ้นก่อนแล้วก็